ตอนนี้นะคะทัพนักกีฬาโรงเรียนศรีวิไลวิทยาก็ได้เคลื่อนเข้าสู่ เพื่อทำความเคารพประธาน นำโดยนางสาวกัญญณัฐยนต์ยุบล นางสาวอรพินศรียเมือง นักเรียนชั้นม.5/SMP ป้ายโรงเรียน นางสาวอุ่นฤทัยนาหิรัน นักเรียนชั้นม.5/SMP และนางสาวสรันพรปัตตา นักเรียนชั้นม.5/4 พานพุ่มและพระบรมฉายาลักษณ์ นางสาวกรวิภานันนิยง นักเรียนชั้นม.5/4 นายรณกรยนต์ยุบล นักเรียนชั้นม.3/3 นางสาวลีลาวดีสุพรรณพรหม นางสาวลลิตารอสวัสดิ์ และนายพานุวัฒน์มูลเหลาค่ะ
ซึ่งตามด้วยนะครับ ธงโรงเรียนนะครับ ตามด้วยธงอาเซียนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย10 ประเทศอาเซียนของเรานะครับนำโดย ผู้ถือธงนะครับนักศึกษาวิชาทหารทั้ง3ชั้นปีนะครับ ตามด้วยกองทัพนักกีฬานะครับ บัดปีนี้เรามีคณะสีทั้งหมด4คณะสีนะครับได้แก่คณะสีชมพูคณะสีฟ้าคณะสีส้มนะครับและคณะสีเหลืองครับ
ติดตามด้วยคณะสีชมพู
ครับสำหรับสีชมพูนะครับ ป้ายสีนะครับ นางสาวพิชยธิดา สมประสาทนักเรียนชั้นม .5/5 และพานพุ่มหญิงและพระบรมนะครับ นางสาววราพรบุตรดีม .4/3 นางสาวรุ่งฤดีสาพรเจริญม 5/2 นางสาวพิชยาบุญทรัพย์ นักเรียนชั้นม 5/5 นายอัครพลถนอมภักดีนักชั้นม 6/1 และตามมาด้วยธงสีนะครับ นายกวีวัฒน์วรจักร นักเรียนชั้นม 3/3 และตามมาด้วยป้ายทีมนะครับ มีทีมดังนี้ครับ บางกอกคณิกานะครับ นางสาวศิราวันอุทรกลาง นักเรียนชั้นม 5/2 นางสาวธรัญชนันโสคำ นักเรียนชั้นม 5/2 โดยมีธีมดังนี้นะครับ ความเสมอภาค อิสรภาพ ควรมีแก่ทุกคน ไม่ว่าจะคนธรรมดา หรือแม้แต่โสเภณี หญิงสาวที่เป็นทาสในเรือนเบี้ย ถูกบังคับให้เข้าสู่วงจรที่ยากต่อการหลีกหนี กับการต่อสู้เพื่อความฝันของสามคณิกาที่ต้องการปลดแอกจากการเป็นโสเภณี และตามมาด้วยขบวนดรัมเมเยอร์นะครับ นางสาวจิราพัฒน์บุตรพวงศ์นักเรียนชั้นม 6/1 นางสาวพัชริดาบานนาคม นักเรียนชั้นม 4/3 เด็กยาโทบุตร นักเรียนชั้นม 3/3 เด็กหญิงกัญญรัตน์จันเทพ นักเรียนชั้นม 3/3
ตอนนี้นะคะดรัมเมเยอร์ ของคณะสีชมพูกำลังแสดงเพื่อทำความเคารพประธานค่ะ
และตามด้วยผู้นำเชียร์นะครับ นางสาวชยานีสิงห์พละ นักเรียนชั้นม .6/1 ปลายหอบุพชาตินะครับ ขบวนแฟนซี นางสาวชมพนุชเครือพันธ์ นักเรียนชั้นม .4/SMP และนางสาวปริชยาอินทุน นักเรียนชั้นม .4/3
ในขณะนี้นะครับขณะที่ ริ้วขบวนประจำแต่ละคณะสีนะครับ คณะกรรมการที่ตัดสินขบวนพาเหรดนะครับก็ กำลังให้คะแนนไปในตัวด้วยนะครับ ความครื้นเครงของบรรยากาศนะครับน้องๆนะครับกองทัพนักกีฬานะครับที่เคลื่อนขบวนเข้ามานะครับ
และครับไฮไลท์ของสีชมพูนะครับ ตามมาด้วยพญาศรีนะครับ คุณครูอภิราชโครชมพูนะครับ หรือครูกรีน คุณครูสุจิตาสมสุนันท์หรือคุณครูอุ๋ยนะครับ และคุณครูนงนุชธรรมเจริญครูมาม่าครับ
ถือว่าเป็นประตูสู่หอบุพชาติที่แท้จริงนะคะ
ท่าน ยั่วประธานหน่อยค่ะเรียกแขกท่านประธานหน่อยค่ะ
รถหยุดก่อนนะคะรถหยุดก่อนนะคะ
เรียกท่านประธาน
หยุดก่อนค่ะสีชมพูพญาศรีนะคะทำความเคารพประธานค่ะ
ทำความเคารพประธานค่ะพญาศรีค่ะ
ต้องทำความเคารพประธานให้ถึงนะคะ อันนี้คือทีเด็ดไฮไลท์เชิญค่ะ ติดตามด้วยหอบุพชาตินะคะ ขบวนแฟนซีนะคะของหอบุพชาติ หอนางลมอันดับหนึ่งย่านสำเพ็งย่านนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นนครของโสเภณีภายใต้ความสวยงามนั้นมักมีบางอย่างซ่อนอยู่ค่ะ อันนี้คือ น้องนางนะคะในหอบุพชาติดูจากตัวแม่แม่โบตันและแม่กุหลาบแล้วนะคะ
ตัวแม่เท่านั้นเลยครับ
บรรยากาศน่าเข้าไปหอบุปชาตินะคะ
เดี๋ยวค่ะคุณครูจุนหลังจากที่หอบุพชาติแล้วคือมียังไงนี่
อะไร
คือเป็นจังสิ
กะหรี่ในสยามถูกรังแก
อ๋อ
อ๋อ
เขาถูกรังแก
มีทาสด้วยใช่ไหมน่ะ
แล้วก็แบบว่าถูกเป็นทาส
โดนบังคับขายหรือเปล่า
ถูกบังคับขายตัวหรือเปล่า
อ๋อ เป็นทาสรับใช้
อันนี้เป็นทาสอะไร
อันนี้อะไร
อันนี้
กะหรี่ทุกคนเป็นแค่ผู้หญิงที่มีหัวใจและต้องการความรัก
สิทธิขั้นพื้นฐานคือการพูด ความงามที่เห็นตรงหน้าอาจเป็นภาพมายาที่ปิดบังความจริง ไม่ว่าจะผ่านผู้ชายมากี่คน ไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่า เราไม่มีคุณค่า คุณค่าคือตัวเราเอง
ครับคุณครูจะถามว่าเราพูดอีกไหมครับ
ปิดท้ายได้สวยงามนะคะสำหรับหอบุพชาติของสีชมพู
คณะสีแต่ละสีนะครับที่มีป้ายผ้าที่เขียนตัวอักษรรบกวนเดินช้าๆนะครับลูกให้คุณครูได้อ่านนะครับ อันนี้คือหอคณิกานี่ชอบเพลงหมอลำใช่ไหมคะ ผมเห็นติดป้ายอย่างใหญ่เลยนะคะอีเกิลมิวสิกนะฮะ <laughs> โฆษณาให้พี่ชาย
จ้างได้นะคะ
<laughs> จ้างได้นะครับ
ติดตามด้วยนะคะคุณครูจุนค่ะของคุณครูจุนนะคะ
ขอบคุณจุนเหรอคะโอ้ตายแล้ว
Blue Carnival นะคะ
คอนเซปต์ Blue Carnival นะครับแนวคิดนะครับเทศกาลเวนิส Carnival นะครับเป็นเทศกาลที่เก่าแก่และโด่งดังในเมืองเวนิสนะครับผู้ถือป้ายสีนะครับนางสาวสิรินภาบุตรพรหมนะครับชั้นม.6/4 นะครับป้ายธีมนะครับนางสาวมานิดามงคลนักเรียนชั้นม.6/4 นะครับและนางสาวพักขมัยใจดีนะครับ ผู้ถือธงประจำสีครับนายสุภชัยคำศรีทาครับ ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับนายธนากรพันคุ้มเก่านะครับและนางสาวธิดารัตน์จำปาเรืองครับผู้ถือพานพุ่มนายเมคาพดาเวศและนางสาวปทิตาบุญทะเขนครับ และตอนนี้ครับที่กำลังทำความเคารพประธานนะครับดรัมเมเจอร์ไม้หนึ่งครับนายภูสรันจำปาทองไม้สองครับนางสาวณัฐธิดาพรหมจันทาและไม้สามครับนางสาวปาลินีเข็มลักษ์ครับ และตามด้วยผู้ถือป้ายผู้นำเชียร์นางสาวอุมากรธุรธรรมครับ นี่คือ การแสดงความเคารพนะครับประธานอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณร่ม
ตามด้วยทัพนักกีฬาสีฟ้านะคะ
ก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อวานกองทัพนักกีฬาสีฟ้าก็เต็มนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมี prop นะครับมีลูกโป่งถือนะครับมีหมวกด้วยนะครับโอ้โห พี่ๆเตรียมมาหมวกสารพัดประโยชน์นะครับใส่บังแดดแล้วก็สามารถวีได้ <laughs> เอาละตามด้วยครับขบวนพญาศรีครับนำโดยคุณครูนุจนาถปนสันค่ะโอ้โห
มีการทำความเคารพประธานที่สวยงามนะคะ
คุณครูนุจนาถทำความเคารพประธานด้วยค่ะ ทำการแสดง
ทำการแสดง
<laughs> มาละและตามด้วยนะครับนายนิติวัฒน์ศรีโดนนะคะแล้วก็นายราชันพันธสานะคะ
นางสาวค่ะครูจูนางสาว
เนี่ยเอาเหรอโอ๊ยตายแล้วก็เห็นเป็นรูปตัวเองก็เรียกว่านาย
ขบวนแฟนซีค่ะนางสาว นพดลใจทองนะคะ
สวยมากค่ะลูก
ลูกเชอรี่
คาร์นิวัลนะครับมีร่มองค์ประกอบขบวนมีปีกมี เครื่องยังอันนี้
อันนี้เป็นหิมะหิมะ
บับเบิ้ล อ๋อหิมะเหรอ
หิมะค่ะ สีไหนที่ว่าแน่ต้องจอดแน่เมื่อเจอสีฟ้า เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้เธอนะจ๊ะ Eagle Music สาขา2ของสีฟ้านะคะ
อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของศรีวิไลวิทยา เพราะทุกขบวนต้องมีรถแห่
ค่ะ จะธีมไหนก็ตามนะคะธีมอวกาศธีมฝรั่งแค่ไหนก็ตามต้องมีหมอลำนะคะ
และตามด้วยครับคณะสีส้มนะครับมาในธีมโคโค่เม็กซิโกนะครับซึ่งมาในเทศกาลแห่งความตายนะครับเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองวันแห่งความตายสไตล์เม็กซิกันนะครับผู้ถือป้ายนะครับนายวชิรศักดิ์ดวงดีนางสาวรุจิราคำลือชัยนะครับนายพัชรพลมหาวงศ์และนางสาววิชุดาแก้ววิไลครับ
ใช่ค่ะ
ตามด้วยผู้ถือตราสัญลักษณ์โรงเรียนนะครับนายณรงค์ฤทธิ์ฉลวยศรีครับ ตามด้วยผู้ถือธงประจำคณะสีนายเศรษฐพงษ์หลาบมาลาครับ และตามด้วยผู้ถือป้ายสีนางสาวชนาภายิ่งยืนครับ
สวยมากนะคะสำหรับขบวนของ ผู้ที่ถือป้ายถือธงสีส้มนะคะ
และขณะนี้ครับดรัมเมเยอร์ที่กำลังจะทำความเคารพประธานนะครับ ได้แก่นายพีมเดชชมเชย นายธนพรภูสิงห์และนายสรวิทย์พันโหสะครับ สวยงามมากครับลูก โยนไหมลูกโยนไหมโยนหนึ่งโยนสองโยนสับปุ๊บ
สวยสวย
เก็บไป10 10 10
อันนี้คือเป็นเทศกาลแห่งความตายนะคะดรัมเมเยอร์ก็มาในธีมของความตาย
ครับตามด้วยปลายเทิดไท้องค์ราชันครับได้แก่นางสาวชลกรสุจิตนะครับแล้วก็นายคุณากรแพงกัญญาครับ
นะคะ อันนี้มีขบวนเทิดไทยองค์ราชันชัดเจนนะคะ
ตามด้วยผู้ถือพานพุ่ม ได้แก่นายวรวุฒิลุนละคะนะครับแล้วก็นางสาวมณีรัตน์จินารักษ์ครับ ตามด้วยผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นายศาสตรานนท์สกุลเยี่ยม และนางสาวการธีราเชิดผลครับ
อันนี้คือขบวนผู้นำเชียร์ได้ทำความเคารพประธานไปแล้วนะคะ ขบวนถัดไปจะเป็นขบวนนักกีฬานะคะ
ป้ายทัพนักกีฬาครับผู้ถือป้ายนายอรชุนนันทักดีและนางสาวหงฟ้าผงผาดครับ
อันนี้มีป้ายรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
เหมือนดูอีกทีเหมือนตาลปัตรนะคะลูก
อันนี้สไตล์เม็กซิกันค่ะคุณจุนคะ
โอ้
ติดตามด้วยนะคะทัพนักกีฬานะคะและพญาศรีค่ะ คุณครูจุนคะพญาศรีมาแล้วนะคะ
ป้ายพญาศรีนะครับนายอภินันท์พลพลนะครับและนางสาวกนกพัฒน์ภายผันนะครับผู้ถือป้ายพญาศรีนะครับสีส้มไม่ธรรมดามีผู้สนับสนุนด้วยนะครับได้แก่ผู้สนับสนุนหลักโรงเรียนศรีวิไลวิทยา อำเภอศรีวิไล
โอ้
พัฒนาการอำเภอศรีวิไล
ป้า
องค์การบริหารส่วนตำบลนาสะแบง
โอ้
สำนักงานประมงอำเภอศรีวิไลและสำนักงานนางงูเหลือม
สุดยอด มีตราสัญลักษณ์ให้ด้วย
เพื่อเทศดีเพื่อเทศดี
เฮ็ดดีเฮ็ดดีอันนี้ประธานาธิบดีพร้อมภริยานะคะ ของเม็กซิกัน
ผู้เป็น ผู้ที่อยู่บนรถพญาศรีนะครับใส่สูทนะครับ จะไม่ผูกเน็กไทนะครับคุณครูสังคมคนเพียรคุณครูจันทิพย์อินทิการแล้วก็แม่พญาศรีที่นั่งเฉิดฉายเหมือนต้นเทียนแห่เทียนพรรษานะคะคุณครูสุชยาพรใสนะคะ
ตามด้วยขบวนแฟนซีนะคะขบวนแฟนซีนายสิทธิชัยฤทธิประดิษฐ์และนางสาวปรายาเสนานามค่ะ
ครับแล้วก็สีส้ม ไงหนูไม่คุ้นหูบ้างเหรอ
มาด้วยใจอย่าใส่หน้ากากมาเพื่อจากอย่าฝากหัวใจค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้คือทีมผีผีนะนี่
เห็นช่วง ฮาโลวีนเมื่อกี้ไอ้ผีที่ใส่ผ้าขาวแล้วใส่แว่นตานี่มันคือผีอะไรฉันสงสัยอยู่มีใครให้คำตอบได้
อันนี้ก็คือเป็นขบวนสีส้มนะคะธีม Dress of the Day
โอ้ดีนะอุ้ยขนลุกเลยอ่ะกลัวผีหลอกเลย
คุณครูได้ยินกรรมการด้านหลังนะคะมีการวิเคราะห์วิจารณ์นะคะในขบวนสีต่างๆนะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นคะแนนนะคะในวันนี้ และธีมสีสุดท้ายนะคะ มาจากสีเหลืองนะคะกรีกโรมันนะคะ ป้ายธีมนะคะนางสาวนวลอนงวงสุยนักเรียนชั้นม 6/7 นางสาวสุพรรณษาศรีวรมนักเรียนชั้นม 6/6 นะคะ ป้ายสีนางสาววิภาดาป้องนาทราย อันนี้คือกรีกโรมันนะคะ พานพุ่มและพระบรมฉายาลักษณ์ เด็กชายตะวันจันทผลชั้นม.3/7 นายศิวกร สาวริผล นักเรียนชั้นม.5/SMP นางสาวธนพรเสือสา นายปฏิพลบุภารัตน์ 5/SMP ค่ะ และท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นดรัมเมเยอร์จากกรีกโรมัน นางสาวพัชรินทร์ พักขวัน 6/7 นางสาวเบญญาภาจำปาที และนางสาวธิตินันเสียงแก้ว นักเรียนชั้นม.5/SMP
โยนไหมเอ่ยโยนไม้ไหมโยนคืนเมื่อกี้โยนสลับกันยศ
เป็นการแสดงของสีเหลืองนะคะ ได้รับความชื่นชมจากท่านประธานนะคะ
10 คะแนนเต็มนะครับนะจุดเคารพประธานมี10 คะแนนนะครับ
ติดตามด้วยป้ายของผู้นำเชียร์นะคะ และทัพของผู้นำเชียร์ นางสาวนิยดาคำบัว นางสาวจิรัชยาแก้วพงศ์ นายปวเรศพดาเวศ นายคณาวุฒิชัยสุข นางสาวอาริยาอ่อนภูเขา นางสาวกวินตาโคตรอ้วน นางสาว พัฒนาภาวงศรียา นางสาวนิรชาเวรุวนารักษ์ นางสาวสิริพิมลเลกโทก นายวีรวัฒน์คมคาย และนางสาวทันชนกสินทุกภัยค่ะ และผู้ที่ถือป้ายผู้นำเชียร์ นางสาวพิชาโสภา นักเรียนชั้นม.5/SMP
นี่คือผู้นำเชียร์ครับของคณะสีเหลืองสีเหลืองนี้คะแนนนำเพื่อนอยู่นะครับ ตามด้วยป้ายทัพนักกีฬานะครับ
ป้ายนักกีฬานะคะ นางสาวบุญยวีเขตชมพู นักเรียนชั้นม.5/SMP
แล้วก็ตามด้วยทัพนักกีฬานะครับของคณะสีเหลืองนะครับมาโดยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีม้าเมืองทอยนะครับ
<laughs>
ม้าเมืองทอยเป็นตำนานนะครับเมืองทอยนี่ตีไม่แตกสักทีนะครับก็เลยสร้างม้าเข้าไปเหมือนเป็นของสมนาคุณ
อันนี้
<laughs> แต่จริงๆข้างในม้านั้นมีนักรบแอบแฝงอยู่ด้านในนะครับ มีอาวุธลับด้วยเหรอ
อาวุธลับคือ
อาวุธลับอยู่ใต้ม้า <laughs> มีระเบิดปรมาณูหนึ่งลูก
ป้ายแฟนซีนะคะนางสาวอาริสราทุ่งคำ อันนี้มีเสาโรมันมาด้วยนะคะ
ปัดเบียคอนเสามาหุ่นอ่ะสีเหลือง
แบบพ่อเสามีโล่ด้วยมีดาบด้วยนะคะ
อ๋อเป็นเทพเจ้า อ๋อ
ติดตามด้วยนะคะขบวนพญาศรีธีมกรีกโรมันนำโดยคุณครูจุมพลกมลธรรมเทพเจ้าสุดและคุณครูไข่มุกภูมิดี เทพเฮราภรรยาเทพสุดนะคะสวยงามอลังการ
โชว์สายฟ้าหน่อยค่ะครูชุมพลเทพเจ้าสุดโชว์สายฟ้าหน่อยค่ะ
สุดเป็นเทพเจ้าแห่งอวกาศและท้องฟ้าของกรีกโรมันเป็นหัวหน้าของเหล่าทวยเทพที่อยู่ยอดเขาโอลิมปัสนะคะเป็นสถานที่แห่งการจัดกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกตั้งแต่สมัยโบราณถือเป็นจุดกำเนิดของกีฬาโอลิมปิกจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ผ่านไปสำหรับกรีกโรมันของสีเหลืองนะคะติดตามด้วยขบวนของโรงเรียนนะคะครูจุนคะ
ครับผมเป็นวงโยธวาทิตนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับ จากกลุ่มสาระศิลปะนะครับที่ควบคุม ดูแลนะครับ
ค่ะซึ่งดรัมเมเยอร์ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะคะกำลังทำความเคารพประธานนางสาวลลิตารอสวัสดิ์นักเรียนชั้นม.5/1 ค่ะ
ครับและครูผู้ฝึกสอนสองท่านนะครับที่กำกับดูแลควบคุมนะครับจริงๆแล้วเป็น
ศิษย์เก่า
คุณครูนักศึกษาฝึกสอนนะครับและเป็นศิษย์เก่าศรีวิไลวิทยานะครับที่มีโอกาสได้มาฝึกประสบการณ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาพัฒนานะครับให้กับวงโยธวาทิตโรงเรียนของเรานะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งคุณครูทั้งสองท่านนะคะคือคุณครูพีรพัฒน์และคุณครูวัชระ พลนะคะ คุณครูเบสนะคะคุณครูเบสแล้วก็คุณครูพีนะคะ วันนี้นะคะเราจะได้เห็นวงโยธวาทิตเต็มรูปแบบของศรีวิไลวิทยา